สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิสันหากินแบบพอเพียงครับ นี่หลังจากดำหน้าเลี้ยวครับ พาคนตาหน่อย มาล่านกครับ ตาหน่อยอยากกินทอดนกแล้ว <laughs> บ่ได้กินโดนมาสันว่าค่าดำหน้าครับ ได้แล้วพี่น้องตัวนึงแล้วครับ ได้แล้วได้แล้ว ครับ กำลังออกมาครับบ่ท่านได้เอา กล้องมาติดเรื่องหัวนะครับเนาะ คุณ ได้แล้วแต้มหนึ่งครับ นอนจองงองอยู่ ครับบัดนี้เดี๋ยวบัดนี้สิเอากล้องมาติดด้วยพี่น้องได้บัดนี้ ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ อ่ะ ใส่ถุงเอา อึ๊บ ตาย แต้มแรกกับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ทายครับ เงาไปทางมัน จ้ะ เรียบร้อยเอา
ตั้มตั้มตั้ม
เขาป้าเขาป้า
ไปแล้ว
โอ้ยตายแล้ว แต้มสองมาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้ม แต้มแรกไม่ได้ทายนะครับเพิ่งออกจากบ้านครับ ก็เลยว่าสิมาตั้งกองแถวๆนี้ครับ
ข้างตัวน้ำเอง
ไปเดินทางกัน
ไปข้างตัวน้ำอยู่ตรงนี้
ไป
แล้วเรา
มันมาลงอุ้มนี่ว่า
เดี๋ยวสิ
ใช่ละ ใช่ละคือจับลีดโอเปน นั่นนั่นนั่นเฮ้ย ตัวนั้นเห็นบ่น้อยเนาะ
เป็นเด็ก
โอ้ย เห็นบ่น้อยตัวนั้น
มันก็เรื่องนี้
เอาลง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  ลงไปยืนที่คุณ อุ้ยบินออกมาแล้วนี่ยัง
น้ำไม่ได้หลัก
เอายืนอยู่ทั้ง เอาลงมาพี่ลงมาพี่ แหง เห็นบ่น้อยจับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย บ่ได้แนวนี่ บ่ได้แบบเอ้า
โอ้โหเลือดปากไหลอยากเลย
ถ้าไม่ซ้ำมันก็ไปสิ ไปเร็วๆจอดรถทางโค้งนี่งาน ต้องวนมางามเก่าเฮ้าผิดละ เร็วๆลูกเร็วๆ
ขึ้นรถ
ขึ้น
ทางโค้งทำไมมันขึ้นมาที่สิวะ
เอากันรถพุ่งไปทางพุ่นดิ ถ้าพี่ว่ามีตัว นกมันเหลื่อมมาหลายแล้ววะ แต่ว่าพอยิ่งบ่ถือเอง มาแล้วครับแต้มสามเรามาแล้ว <laughs> เอาซะสะบักสะบอมเลยวันนี้
แบบซีหรือเปล่าซีหรือเปล่า
สี่คือสาม แค่เสียงได้กัน โว้ย ลงใส่ ต้นไม้เลย <laughs> ค่าเสียงแต่กัน <laughs> เศร้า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 เสียงกันเศร้าเสียงกัน โอ้เหลี่ยมตา ถือบ่ ครับ เหลี่ยมตาปะ เอา ก็จะเห็นบัดที่นี่แหมเอาใส่น้อบัดนี้
ใช่คือเลย
อุ้ย พอก็เริ่มเบิ่งทางลงไปเอาก่อนยิงก็ได้ โอ้ขันลงไปนี่สิจำได้บ่วะ
ไปแล้ว
อุ้ยหกคนนี้บ่กล้าไปดอกย่านเงี้ยวหนูวะ โอ้ย
เนี่ยหนูมันจะเป็น
ว่ายก็ตายตัวเนาะ ทางลงกับบ่มีซ้ำแหม
ถ้าถึงงานหนูก็
เอาลงไปก่อนเบิ่งขนาดพอ เบิ่งหาทางกันนะ อย่าบอกจากรถเด้อรถมันจอดเอียงฮะจะรถหน่วยอุ้ยหน่วยอีหลีน่ะ เดี๋ยวพออวยรถใหม่กัน น่าเด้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 นั่น
เราห้อง โซฟาไปนางมีน้ำมารยาทเด็ก
ห้าตัว มา
ป้าน้ำมา
นั่งลงเด้ออย่ายืนเด้อไปนั่งนั่งหัน
น้ำมายัง
แหมคือใดบ่น้อจอบหม่องใดวะ โอ้คือสิ
หัวกับหัว
นั่นน่ะ เบิ่งเด้อลูกเด้อ โอ้บ่มีปองเลยวะ มีปองให้ไข่เนาะซื่อนี่ เฮ้ย อย่าเด้อบักไอ้ไห้ <laughs> งู อู้ บ่รุ่นใส่เท่าบูดมานำตัวนี้ นะซื้อได้น้อเนาะ ซื้อได้ว่าจะโอ้ เออใครอยู่เขาบ่สูง พอได้กดท้ายบ่เหรอ ได้กดท้ายบ่เหรอช็อตเด็ดๆโอ้ได้กดท้ายอยู่แจ๋ว ยังบ่ทันได้เห็นลูก ซื้อได้ปะ สายไฟอยู่ตรงไหน อ้าว ยัง เฮ้ย ยิ่งถือเหรอ บ่ เบิ่งรถได้อลูก โอ้ย ตาย ซื้อไหนฮะนี่ อ้าว ก็เขาก็บ่หกปานใดแม่ อย่าบอกด้วยว่าบ่ตายถือปีกกับบินอันใต้เขาป่า
ว่าจะตีกระโดดลงมา
โอ้ยตายจอบบ่เห็นว่ะ เอา
ตายไปงั้นเขาไม่ค่อยได้เจอกัน
โอ้ย มันกระบังหกเหลือเกิน มันจำซื้อเฮายิ่งบ่ได้วะ โอ้ย ตรงไหนอ่ะ โอ้โหย ไม่ โอ้ตรงนี้มีปล่องออก อย่าว่าเด้อบ่ตายละไตเขาป่า โอ้ย เนาะ อุตส่าห์ยิงถือกก็บ่เห็นโต เพราะว่ามันบ่ตายว่ะมันไตเขาป่าว่ะ
เขาบ่ตายเขาบ่ตายก็บ่ตาย
แต่สิบ่ได้กินโตหาบ่เห็น
รู้ว่ามันได้หาที่โต
โอ้ยแย่จัง โอ้ยแม่มลืมเข้ากล้องโอ้ตาย <laughs> บ่แม่นหักเบิดที่กล้องข่อย โอ้ยกัน โอ้ มาหันบ่ ไปบ่ได้หรอก เสียเวลาสวยหรอ อะไรลง ไปขึ้น เร็วเร็ว โอ้ย
ให้หนึ่ง
<laughs> โอ้ยแย่จัง
มองไงบ่เคยมาจ้ะ
ไปพี่ละ นั่นเห็นแล้ว สองตัว รถมาปะถนนว่างหน้าว่างหลังว่างแก้วเดียว
หน้าว่างเพื่อเขาไม่มีคน
อะไร คน เรียบร้อย
ไป
นั่นเด้ เอาแล้ว กันโล่งๆเนี่ยมันก็พอได้รุ่นอยู่ เอากระสุนออกมาไว้
ช่างเล็กกับเลย
อย่าว่าได้ลุกขึ้นแลนไป นาน
ล็อกหัวเนี่ย
มันก็ตาย
โอ้มันขาบ่ตายเว้ย
เอาใส่ถุง จำได้แล้ว แก้ว
เวลาก๋วยเตี๋ยวบ่ เวลาก๋วยเตี๋ยวบ่
แวะจังไหนบ่มีเงินจักบาท <laughs> แวะได้เยอะแล้วแต่ว่าบ่ได้กินเหยื่อ แก้ว
แวะซื้อน้ำ
อยู่แต่รถเด้
มันบ่เย็น
เตรียมหาพี่น้องลืมกดถ่าย <laughs> มาเร็ว ลืมกดถ่ายโอ้ยตายละ เยี่ยม
พักแดด
พักแดดบ่ไปต่อสิ อยู่นี่แล้วกันเดี๋ยวกลับมาครับ เดี๋ยวกลับมาครับ โอเค เขาจับไปเจาะตาเนี่ย
กินเลยออกเลย
มาขึ้นมาแสดงเลยกับบักกอกใส่หัว <laughs> ยิงทะลุใบไม้
ยิงทะลุใบไม้กระโดด
อ้าว โอ้ยหันหลังให้ คือหันหลังให้คักแท้สิยิงถือบ่ เอ้ย
เขาทอง
สละสละ
โอ้โห
โอ้ยเสียดน้อยเดียวว่าจะ
เขาทองเขา
บ่เอาดอกนกผิดกฎหมาย
เอาออก
ใส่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  โอ้ยลงมาหนีมันบังอุ้มพอที่รถเห็นแล้วพี่น้องจับต้องมอง
ถ้าว่าถอด
จับต้องมองอยู่ครับแต่ว่ามุมยิงบ่กล้ายิงครับมันเข้าไปในบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าหันละอย่าหันละอย่าออกมา หาอย่าหันละ เดี๋ยวพอหามุมยิงกัน แจกจริงๆแจก อย่ามา ไปละสิ เรียบร้อย อะไรจบ ได้ยินแต่แขก อุ้ย จบอยู่ไส บ่ตาย เว้ย อย่าไตที่ล่ะ มันที่เขาอุ้มมันที่หาบ่เห็นอย่าไต นั่น เห็นบ่จบ เห็นบ่ อย่าบอกอย่าบอกกันหนูอย่าบอกกันอย่าบอกอย่าบอก เอา ปาดหลายลูกกันดิเจ้าอย่าบอกอย่าบอก ไปออกไปถนนพุ่น เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นยังมา เมื่อยืน
ก็บอกไม่ยัง
ยืนหันยืนหันคุบเอาได้ล่ะ คุบเอาคุบเอา เดี๋ยวล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวล่ะ โอ้ตายยากแท้
หัวหมามันสียาง
เอาถืออย่างคือเห็นไฟกันเอาใส่
นั่นมันเห่าเลย
เฮาก็ได้เฮาเลย มาบาน โอ้ยหลายนัดเลยนะ ยิงตัวเดียวกระสุนอ้วหมดครึ่งเลย
<laughs> No, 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 no.
เอาละครับ มีรถมาบ่ เดี๋ยวบ่คือสูงครับ จับคือสูงแต่จับ ไม่เอ้ยดวงอาทิตย์ ไม่มืดตึบเลยพอหันขึ้นไปท่วมดวงอาทิตย์พอดี เฮ้ย หมดสภาพเสียงท่านได้ โอ้โห น้ำตาทะลักเลยครับ แน่ เฮ็ดคือจังข่อยสิยิงถืกเจ้าปานนั้น เรียบร้อย จับไปเลย จับไปเร็วๆ นั่นๆๆ เร็วๆ เร็วๆ เร็ว เร็ว เดี๋ยวกดถ่ายบ่ล่ะ เออ ถ่ายอยู่ เร็วๆ เร็วๆ ฮะ แล้วก็ครับ นกครับ มา มา เร็วๆ เร็วๆ มันสิถืกรถเหยียบอยู่จักหน่อยนั่นตัวนั้น แน่น้อยนะ มันก็แน่นอน แต่มันก็หัดแต่น้อย โอ้ เรียบร้อย เดี๋ยวใช่ไหม เดี๋ยวกดถ่ายพุ่น พุ่นพุ่น เออ ปีนท้องละ แก้ว นั่นเดี๋ยวเห็นบ่เนี่ย ซ้ายมือ โอเค โอ้ พอได้กดถ่ายป่ะวะ พอช็อตได้ยิงนก บ่ได้ถ่าย โอ้ ถ่ายอยู่ มา มา 7 แต้มแล้ว โอ้ย ขึ้นมาได้ ลงได้ขันลง นั่น เกิดความบ่สามัคคี จะมาเมื่อยซะเนาะ <laughs> เอา แล้ว เอาตัวนี้ท่านไป เอาไป น่าจะไปเสียไหมล่ะ เอาเสีย ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะ เดี๋ยวพาขี่ไปทางพุ่น ชมน้ำไปวะ ไปวะ อ้าว สรุปครับ บัดนี้ จักแต้ม 7 แต้ม เอานับดู
7
เอาใหม่ นับใหม่ นับใหม่ นักเรียนแหม อุ้ย
นับดัง
จักตัวแท้
แปด
แปดโต แปดแต้มครับ เดี๋ยวนี้ แปดแต้มครับ ไปฮอดไส เมื่อยบ่ เมื่อยมื้อนี้ โอ้ มื้อนี้ขอลาครับ มื้อนี้ขอลากลับบ้านเลยมื้อนี้ <laughs> ซุมื้อนี้บ่อยากเข้าบ้าน มื้อนี้ขอเข้าบ้านเลยครับมื้อนี้ ครับ หลังจากบ่ได้ยิงมาโดนนะครับเนาะ คาดำนา โอ้ย บ่แม่นครับ พลาดหลายครับ คันมันบ่พลาดสิได้หลายกว่านี้อยู่ครับ นะครับ ได้กับข้าวแลงแล้วมื้อนี้ เอามาเฮ็ดกับข้าวเด้อครับเด้อ บ่ได้ยิงเพื่อความสนุกสนานนะครับนี่ มื้อแลงสิทอดให้ผู้บ่าวตาน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม